สดจีเลยพี่จ๋า แดงๆอย่างนี้นะคุณพี่บอกเลยว่าราคาจี๊ดจ๊าดมากนะคะ ผ่อนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนาน หก เดือนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวระบายไปเลยบัว สามสิบแปด อีกแล้ว พอกันย่ำใดก็มีรถเขาไม่มาอีกแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นหน้าเดิมนะหน้าเชฟ เพราะว่าเราอะขายเชฟดีที่สุดเราเลย หาแต่เชฟมานะคะ ใครเป็นสาวกเชฟก็จัดเลยคันนี้ปี สิบเก้า นะ ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะคะ ก็หลังจากหมดโปรแล้วเอาไปผ่อนที่ แปดพันสามร้อย บาทนะ คันนี้บอกเลยว่ามีท่อให้หนึ่งใบนะคะ ไมล์คันนี้ สี่หมื่น โลนะ ไมล์ สี่หมื่น โลนะพี่น้อง ไมล์น้อยๆ แต่ท่อดังๆ เออ ท่อดังขวัญใจวัยรุ่นขี่ไปคนก็ชมว่ารวยรวยรวย น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ ภายในรถฟังก์ชันเขาก็เป็นตัว แอล ที นะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะ กระจกมองข้างปรับข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด สอง ลูกด้วยกันนะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อาจจะดูแลรักษายากนิดนึง ใครอยากหุ้มเบาะก็ทักมา มันอาจจะมีราคาให้เป็นพิเศษก็ได้ เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ได้หุ้มเบาะให้เนาะ อะ ใครสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ใบบัวปักหมุดอยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมนะจ๊ะ ทักมาก็ได้โทรมาก็ดีต่างจังหวัดไม่ต้องมาแล้วนะ มีบริการทำสัญญาถึงที่ออกรถฟรีฮอดหน้าบ้านรับรถแน่นอนเด้อแก้ว